ให้เอาเซี่ยวก่อน อันนี้ตลาดนาฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ มะเพชรนะแซ่บเด้อมะเพชรไทยบ้านนาฟ้า ตลาดไทยบ้านนาฟ้าเด้อนี่เด้ออย่ากวนมันลูกอันนี้ยังกบบ่ะ อืมกบอัน อันนี้จิรอจินาย มีนกพร้อมเห็นบ่ มีนกมีจูจี้ อืม มากนี่อันนี้มันพูดได้ว่าเต้เอ้ย <laughs> ทายเอาอันนี้ก่อน มาเด้อมาเด้อซื้อซอยกันเด้อ ตลาดนาฟ้าเด้ออันนี้เด้อซื้อซอยเพิ่นเด้ออันนี้มันอันนี้เซี่ยวอันเนี้ย <laughs> อันนี้ไม่ตู้อันเนี้ย <laughs> มาซื้อซอยเพิ่นเด้อผักเพิ่นผักสดๆก่อน เอา <laughs> ฮะ ผักสดๆเด้อนี่เด้อมีอันดอกบัวพร้อมบัวร่วง เออเพิ่นกำลังดูดน้ำอย่าเบิ่งเพิ่นเด้อ <laughs> เออนี่โอ้ค่ายฮอดสินรอด อืมผู้ค่ายสินรอดกับผู้บ่งามๆนี่ทายเอาเท่ามีเท่าสดๆพร้อมเด้อเอาออกจากอันห้วยมาใหม่ๆสดๆร้อนๆมาซื้อซอยได้เด้อ เฮ็ดจักขีดนั่นน่ะ โลละสิบขีดเพิ่นว่าล่ะ <laughs> ซื้อซอยได้เด้อเพิ่นน่ะน่าแซ่บแท้ว่ะ
เจ้าเอาไหมเฮาได้เดี๋ยวบ่ได้ป่ะ